คนไข้ที่มาหาเราแล้วก็ ไหล่ติดนะ ไหล่ติดแล้ว มันจะตึงแถวนี้มาก เวลามันปวดไหล่มันจะปวดด้านเนี้ย เพราะว่าเราไปดึงอะไรใช่ไหมเราไปดึงอะไรเงี้ยเสร็จแล้วตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นพังผืดมันรัดตรงเนี้ยนะทำให้กล้ามเนื้อฝั่งกันเนี้ยมันหดสั้นมากเนี่ย ตรงกล้ามเนื้อเรียกว่ากล้ามเนื้อไอ้กล้ามไบเซปเนี่ยพอเราทำไปเรื่อยเราดัดแขนพอมันหดฝั่งนี้มันก็ทำให้ไหล่ติดพอดัดไปแล้วมันเลยหูได้แล้วเนี่ย คนไข้ก็จะบอกว่า มันจะหายแล้วมันยังไม่หายนะมันถ้ามันเลยหูไปแล้วเนี่ยคราวนี้ท่าที่มัน จะให้มันหายเลยก็คือคลายพังผืดให้ได้นะก็คือท่าสุดท้ายของการเป็นไหล่ติดที่จะทำให้หายได้ก็คือท่า ไพ่หลังนะถ้าเรายืดตรงนี้นะ ยืดด้านหน้าเนี่ย การจะยืดเนี่ยคนไข้ที่เป็นเรื้อรังจะหายแล้วยกได้แต่ยังไม่หายทีเนี่ยให้เราคลายตรงนี้ก่อนนะเราใช้มือเราคลายเนี่ยคลาย ข้างหน้าเนี่ยนะคลายมากๆคลายตรงเนี้ยให้มันคลายกล้ามเนื้อแถวหน้าอกเนี่ยนะเสร็จแล้วเราก็ใช้ท่า ไอ้อะไรเนี่ย ถุงทรายนะเป็นท่าเพนดูลัม คือเราต้องคลายพังผืดด้านในด้วยนะ ท่าเนี้ยก็ใช้ได้กรณีของคนที่ เป็นไม่ใหม่ๆหรือว่าเป็นกลางๆก็ได้ เป็นส่วนปลายก็ใช้ได้นะเป็นได้ใช้ได้หมดเลยเราจะคลายมัน นะคลายอย่างนี้นะเนี่ยหมุนไหล่อย่างนี้นะต้องหมุนออกเพราะว่าเกลียวมันอยู่มันหมุนเข้ามาใช่ไหมเราก็หมุนออกหมุนเกลียวอย่างเงี้ย นะได้หมดเลยนะอย่างนี้ก็ได้นะขอให้มันหย่อนไปให้หมุนเกลียวไปก่อน จับอย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหม นะให้เป็นเกลียวนะหมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปให้เป็นเกลียว เป็นลูกตุ้มอะเกลียวหมุนพอหมุนแล้วเนี่ย มันเริ่มหย่อนแล้วเราจะยืดพังผืดมันนะเราเรียกว่าถ้าดึงผ้าเราก็ใช้ผ้า เช็ดตัวอย่างเงี้ยผ้าขนหนูก็ได้ผ้า เช็ดหน้าก็ได้ที่มันยาวๆหน่อยประมาณสัก แขนหนึ่งเราเนี่ยนะ ไอ้ข้างนี้ที่เป็นเราก็ มาไพ่หลังอย่างนี้จับอย่างนี้นะเนี่ยเอานิ้วโป้งชี้ขึ้นนะ อันนี้เราก็เอามาพาดบ่าอย่างนี้นะเห็นไหมมือนี้ไม่มีปัญหานะเราก็จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ก็ได้นะตอนแรกนะแต่จับอย่างนี้ก็ได้นะ เราจะค่อยๆจับไปนี้ให้แน่นๆนะแล้วค่อยๆดึงขึ้น ดึงขึ้นมานะ ดึงขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่ามันเจ็บ มันรู้สึกเจ็บก็ค้างไว้ล็อกไว้เลยอย่างเงี้ย เนี่ยถ้ามันเจ็บเราล็อกไว้เลยเราก็นับค้างไว้เนี่ย1 2 3 4 5 7 8 9 10ก็ผ่อนนิดนึง รู้สึกเจ็บนะแต่ไม่ได้เจ็บมากนะ เราก็จะดึงขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคล้ายๆท่าทูหลังนะแต่ดึงค้างไว้ล็อกไว้เลยเจ็บแล้วก็ล็อกไว้ล็อก นะเนี่ยมันเจ็บตึงมันจะตึงแถวเนี้ยตึงมาก ตึงแถวนี้มากเราล็อกไว้เลยนะ เราจะดึงจนกว่ามัน ทำไปเรื่อยๆหรือว่า ดึงหลังจากเราอาบน้ำใช้น้ำอุ่น ก็ได้นะมันจะคลายลงก็ดึงไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะถึงสะบักตรงนี้จับสะบักได้นี่ก็แปลว่าโอเคแล้วเนี่ย นะไม่ใช่ถูขึ้นถูลงอย่างนี้นะผิดนะต้องดึงเราค้างไว้เลยนะถ้ามันเจ็บก็ผ่อนออกนะได้ถ้าเราไม่ไหวนะอันนี้เป็นท่าสุดท้ายของอาการไหล่ติดที่พังผืดมันยึดข้างหน้ามากๆแล้วมันทำให้ยกแขนพอเราดึงสุดอย่างนี้แล้วเราจะยกแขนอย่างนี้ได้เพราะว่ามันคลายหมดแล้ว นะจะกางแขนได้แต่ท่านี้ไม่เหมาะกับคนที่เป็นใหม่ๆทำ บางทีทำไม่ได้เจ็บมากก็อย่าไปทำให้มันควบคุมการเจ็บปวดได้ก่อน แล้วค่อยไปทำแล้วก็มันจะหายแล้วนะ ใช้คลายกล้ามเนื้อแล้วก็หมุนเพนดูลัมหมุนเกลียวนาฬิกาแล้วค่อยใช้ผ้า นะโอเคนะ